ใครที่ตอนนี้รักคุณสุดหัวใจขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สิบเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน ห้าดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็เดอะมูนพลังงานของคนราศีมีนนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดินคนธาตุลมราศีมีนนะคะที่ขึ้นมา เด็ดขาด จริงจัง คำไหนคำนั้นอาจจะเป็นคนดุด้วยนะคะ มีโก้มีทิฐิไม่ยอมใครต้องเป็นที่หนึ่งนะคะอยู่คนเดียวได้นะคะ อยู่เป็นโสดได้ หากว่าพบเจอรักที่แย่ พบเจอรักที่ไม่ดี หรือว่าไปกันไม่ได้คุณสามารถตัดใจตัดฉับได้เลยนั่นเอง เป็นคนที่คิดมากคิดเยอะ เป็นคนที่มีความระแวง ไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆนะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง ไปไหนได้เอง ทำอะไรได้เอง แล้วก็ครอบครัวมีความสำคัญกับคุณมากๆนะคะ เหมือนกับ แต่ต้องครอบครัวคุณไม่ได้เลย มีแค่คุณเพียงคนเดียวเท่านั้นที่คุณจะสามารถจัดการกับครอบครัวของคุณได้ คนที่คุณรักคนในครอบครัวได้ คนอื่นอย่าได้แหยม คนอื่นอย่าได้มาแตะนั่นเองนะคะ เป็นคนที่มีโก้มีทิฐิ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีแนวทางเป็นของตัวเอง ไม่ค่อยฟังใครด้วยนะคะ ในพลังงานที่ขึ้นมา คุณเป็นคนที่มีความเก่งพอตัวอยู่แล้ว ดังนั้นคุณก็เลยเหมือนกับ มีแนวทางเป็นของตัวเองบางคน บางครั้งนะคะ คนทั่วไป คนไม่ค่อยรู้จักอาจจะมองว่าคุณเป็นคนหยิ่งด้วยซ้ำนะคะ ลึกๆในใจบางทีตัวคุณเองก็รู้เหมือนกันว่าคุณก็หยิ่งจริงๆนั่นแหละนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนโสดนะคะ โสดไปไหนได้เอง ทำอะไรได้เอง ไม่ค่อยชอบง้อใครนะคะ หากไม่พบเจอคนที่ใช่ คนที่ยอมให้กับคุณจริงๆ คุณก็ ไม่เปิดใจให้ใครหรือว่าไม่คบใครก็ได้ แต่หากว่าคุณมีคนที่อยู่ในใจมีคู่นะคะ บางคนก็อาจจะแต่งงานแล้ว หรือว่าสถานะการคบหากันค่อนข้างชัดเจน คุณจะเป็นคนที่ดุสตรีกมากๆนะคะ แล้วก็หึงด้วยนะคะ บางทีอาจจะถึงขั้นว่าขีดเส้นให้เขาเดินเลยนั่นเองนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่รักคุณสุดหัวใจกันบ้าง เขาจะเป็นใครนะคะ ใครที่รักคุณสุดหัวใจ ขอไพ่บอกที คนที่รักคุณสุดหัวใจเขาคือใคร อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สี่ดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ หกเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกันแล้วก็คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ คนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุไฟมาครบทั้งสี่ธาตุ พูดเก่ง เจรจาเก่ง เอาใจเก่ง โน้มน้าวใจเก่ง มนุษยสัมพันธ์ดี ใจดีใจเย็น ยอมให้กับคุณทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ก็อาจจะมีการเก็บกดเก็บซ่อนนิดหนึ่งนะคะ ไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออก กลัวคุณโกรธ กลัวคุณดุนะคะ บางทีคุณอาจจะไม่ค่อยรู้ความรู้สึกที่แท้จริงของเขาสักเท่าไหร่ จะยิ้มยิ้ม จะเป็นมุมที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ ไม่อยากสร้างปัญหา ไม่ทำไม่อยากทำให้คุณทุกข์ คุณกังวลว้าวุ่นใจนะคะ หากว่ามีปัญหา มีประเด็นอะไรที่ไม่ร้ายแรงมากนะ ส่วนใหญ่จะเก็บไว้เอง ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยบอกนะคะ ไม่อยากจะให้รบกวนหัวใจของคุณ หรือว่าบางทีก็อาจจะกลัวว่าคุณจะดุ คุณจะไม่พอใจนั่นเองนะคะ แต่พลังงานของคนคนนี้ก็คือจริงใจนะคะ หวังดี ชัดเจน ยอมให้กับคุณทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ เอาอกเอาใจคุณด้วย ตามใจคุณด้วยนะคะเรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงรักคุณสุดหัวใจนะคะ คุณเนี้ยบขนาดนี้นะคะ คุณดุขนาดนี้ ทำไมเขาถึงยังรักคุณสุดหัวใจเพราะอะไรนะคะ ทำไมเขาถึงยังรักคุณสุดหัวใจเพราะอะไรนะคะ เพราะว่ารักนะคะ รักโดยไร้เงื่อนไข รู้สึกว่าถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะมีบุคลิก มีความคิด มี mindset มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน แต่ก็สามารถเติมเต็มกันและกัน เติมส่วนที่ขาดของกันและกันได้นะคะ ความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ไปกันไม่ได้ แต่เป็นความแตกต่างที่สามารถเติมเต็มกันและกันได้นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้วเขารู้สึกผิดนะคะ ความรักความผูกพันความหวังดีความจริงใจนะคะ พิชิตใจต่อสู้ฝ่าฟันความพยายามความอดทน ก่อนหน้านี้อาจจะเคยเป็นคนที่เกเรมาก่อนก็ได้ แต่ว่าตอนนี้อาจจะเป็น ตัวเขาในเวอร์ชั่นใหม่ที่ปรับปรุงแล้วนะคะ มีความคิดแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทนุถนอมคุณไว้กับเขา หรือว่าตามใจคุณทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อชดเชยเรื่องราวก่อนหน้านี้ที่อาจจะเคยทำร้ายหัวใจคุณ หรือว่าทำให้คุณผิดหวังในตัวเขา The Sun นะคะ คุณคือความสุข คือความสมหวัง คือคนที่ฉุดชีวิตของเขาขึ้นมา ให้เป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ มีเป้าหมายในชีวิต รู้ว่าชีวิตอยู่เพื่อใคร อยู่เพื่ออะไรนะคะ สามารถเซตเป้าหมายในชีวิต สร้างความสุขในให้กับชีวิตได้ เป็นเข็มทิศนำทางชีวิตของเขานั่นเองนะคะ คนที่ตอนนี้รักคุณสุดหัวใจนะคะ หากว่าคุณมีคนคบคนคุย ตัวคุณเป็นคนที่ดุมากๆนะคะ แทบจะเป็นคนที่ขีดเส้นชีวิตให้กับเขาเลยนะคะ ส่วนตัวเขาก็คือยอมคุณทุกอย่าง ยอมจริงๆนะคะ ตามใจคุณด้วย อะไรที่ทำให้คุณโกรธ เขาพร้อมที่จะขอโทษคุณก่อน พร้อมที่จะขออภัย พร้อมที่จะตามใจ พร้อมที่จะเอาเอาใจคุณก่อนด้วยนะคะ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะทำให้คุณโกรธ เขาก็อาจจะต้องมีการเก็บไว้ซ่อนไว้ ไม่ค่อยได้บอกบางทีบางเรื่องราว คุณก็อาจจะไม่ได้รับรู้นะคะ เพราะว่าเขาก็มีความกลัวความเกรงใจต่อคุณอยู่พอสมควรนะคะ แต่ก็น่าจะรู้จักกันมาสักพักนะคะ เรียนรู้ฝ่าฟัน หลายสิ่งหลายอย่างหลายสถานการณ์ด้วยกันมา อาจจะเคยทำผิดทำพลาดกับคุณก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็มีการให้อภัยกัน มีการให้โอกาสกันนะคะ กลับมาดีกัน กลับมาคบกันเหมือนเดิม มีการปรับปรุงตัวเองเป็นเขาในเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีขึ้น เชื่อฟังคุณมากขึ้น ตามใจคุณมากขึ้นนะคะ รู้สึกผิด สำนึกผิดในสิ่งที่เคยทำก่อนหน้านี้นะคะ ก็เลยพยายามปรับปรุงตัวเองนะคะ รักคุณทนุถนอม จริงใจหวังดีนะคะ แล้วก็เรียกว่าแทบจะเชื่อฟังคุณเลยนั่นเองนะคะ เหมือนกับว่ามีคุณแล้วชีวิตของเขาดีขึ้น ทำตามสิ่งที่คุณบอก ฟังคำพูดของคุณสิ่งที่คุณบอก ชีวิตของเขาดีขึ้น เป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นนะคะมีความเจริญในชีวิตมากขึ้น มีความก้าวหน้าในชีวิตมากขึ้นนั่นเองนะคะ เขาก็เลยรักคุณมากๆ รักคุณสุดหัวใจ เพราะว่าแม้ว่าคุณจะดุกับเขา เข้มงวดกับเขา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ คุณหวังดีกับเขา คุณจริงใจกับเขาที่สุด แล้วก็ทุกๆสถานการณ์ในชีวิตของเขา คุณอยู่เคียงข้างเขาเสมอมานั่นเองนะคะ